นะทุกคนโทรมา
แอนจะมาสอนปอกเสาวรสแบบไม่ใช้
โทรมาก่อกวน
อุ้ยได้แล้ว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 
มีด
อุ้ยแอนปอกได้แล้วทุกคน สุดยอด
นึกว่ามันจะหนาววันนี้นะเนี่ย
มันไม่สวยอ่ะ
มันหนาวเว้ยเราไม่มัน
ไม่เป็นไรอยู่ปอกได้ก็คือแบบสุดยอด
อุ้ยเก่งมากทุกคนตอนนี้แอนปอกได้แล้วนะคะเสาวรส
อ๋อได้กินนิดหน่อยอ่ะ
ที่เราตามหา
อือหื อ
อยากลองชิมเลยอะ
สรุปมีสบู่นะกูเจอละ
Can I try หรอไม่มีอยู่
อืมอร่อยมาก
กินยังไงอะ
กินไปเลย
ยังไงอะ
อร่อยไหมคะ นี่เสาวรสของที่ไหนคะ <laughs> You don't know?
ไม่เอาไม่เอา
Even from table.
อื ม
Oh, farm farm table.
อืม
Okay.